ครับก็เรือลอยลำเข้าจับทุ่นทั้งสองลำแล้ว
ออกมาแล้วครับ
ออก ออกมาแล้
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องท่านผู้ชมพี่น้องทีมเรือครับมาดูเรือรอบรองชนะเลิศดูว่าเที่ยวนี้ใครชนะรอชิงชนะเลิศใครแพ้รอชิงอันดับที่สามร่องน้ำสีแดงร่องน้ำสีแดงฝั่งทางโน้นเทพบุตรบ้านสันกับเทพบุตรบ้านสันจากน้องบ้านสันที่สุขครับเจอกับพรหลวงพ่อสมหวังครับอยู่ฝั่งทางนี้ร่องน้ำสีน้ำเงินไล่ไปขยี้กันหมาดูว่าต่างคนก็ต่างอันต่างคนต่างฟัดดูเที่ยวนี้บอกว่าใครก็จะไปเข้าไปชิงชนะเลิศเรือประเภทประเภทในการสิบสองฝีพายประจำปีนี้ต่างคนก็ต่างจะหนีกันละเว้ย
ว เอาละเว้ยเอาละเว้ยหลังกันขึ้นมาอยู่แม่พรหลวงพ่อสมหวังบอกว่าจะขึ้นแก่ชากลากขึ้นหนีมาได้หรือไม่อย่างไรกันขึ้นมาอยู่เทพบุตรเทพบุตรพัดสันบอกว่าจะหนีรอดปลอดภัยไล่บนไล่กอดกอดได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ผ่านมาได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรดูลักษณะนี้ดูแล้วบอกว่ายังคู่ที่ยังสูสีดูบอกว่าต่างคนต่างอันต่างคนต่างฟันพอหลวงพ่อสมหวังอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งทางนี้ก็พยายามจะพายแรงจะแซงหนีดูว่าร่องน้ำสีแดงร่องน้ำสีแดงเทพบุตรบ้านสันเทพบุตรบ้านสันพี่น้องพี่น้องทั้งสองบ้านสองชุมชนก็ลุกขึ้นมาให้กำลังใจกันมาเชียร์กันเลยว่าบ้านสันที่สุขเทพบุตรบ้านสันก็พยายามพายแรงจะแซงหนีจะหนีแล้วปลอดภัยเลยได้หรือไม่บอกว่าพอหลวงพ่อสมหวังก็บอกว่าจะไล่แทงเว้ย
เอาไว้ จะไล่แทงได้หรือไม่อย่างไรกันขึ้นมาอยู่เทพบุตรเทพบุตรบ้านสันบอกว่าหนีมานี่ตีมาตีตีเทพบุตรบ้านสันเริ่มนับสีได้อย่างไรกันขึ้นมาอยู่พอ หลวงพ่อตรงหวังกระชากลากตัวหนีหนีจะกอดได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ครึ่งสนามผ่านมาได้ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรดูลักษณะนี้บอกว่าหนีกันไม่ออกบอกไม่ได้ว่าเทพบุตรเทพบุตรหลวงว่าหลวงพ่อพรหลวงพ่อสมหวังพอหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อเทพบุตรเทพบุตรบ้านสันไว้จะเข้าเส้นชัยมาอะไรบีได้ขยี้มาแล้วเหลือร้อยเมตรร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายดูลักษณะนี้บอกว่าร่องน้ำสีแดงเราจะพายแรงเราจะพายแรงจะแซงหนีอยู่ขณะนี้จะหนีรอดปลอดภัยไหมเทพบุตรบ้านสันจะหนีรอดปลอดภัยร่องน้ำสีแดงสีน้ำเงินพอหลวงพ่อสมหวังไล่บี้ไล่จี้กันขึ้นมาอยู่และแล้วบอกว่าพร
เข้า
หลวงพ่อสมหวังเนี่ยเห็นท่าเห็นทีไม่ไหวเลยปล่อยให้เรือเทพบุตรบ้านสันไหลเข้า
เออ เข้าเส้นชัย แม่ เบรกแตกเลย
ผลการตัดสินนะครับกรรมการเรือลอยรอช้า
ยกธงให้
เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือร่องน้ำสี
เรือ แดง หรือ
เทพ บุตร บ้านสัน
แน่
ครับเวลา